สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคย สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาพับเหรียญโปรยทานเป็นลายดอกกุหลาบรูปแบบนี้กันนะคะ ลายนี้สวยและก็น่ารักมากๆ เราทำจากริบบิ้นเพียงแค่สามเส้นนะคะ ลายนี้ไม่สามารถใส่เหรียญทีหลังได้ ขนาดดอกน่ารักกระทัดรัด อยากให้ลองทำตามกันดูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำแล้วก็ฝึกทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย เริ่มขั้นตอนแรกให้เรามาเตรียมในส่วนของริบบิ้นก่อนเลยนะคะ ริบบิ้นที่ใช้วันนี้ก็จะเลือกใช้เป็นของตาละคังเหมือนเดิม ตัวนี้ก็จะเป็นแบบริบบิ้นกากเพชรนะคะ เราจะเลือกใช้เป็นขนาดริบบิ้นเบอร์สองจำนวนทั้งหมดสามเส้น แล้วก็จะตัดความยาวอยู่ที่เส้นละเจ็ดสิบห้าเซนติเมตร เสร็จแล้วก็จะตัดปลายริบบิ้นนะคะให้เป็นปลายแหลมแบบนี้ทั้งสองด้านเลย เวลาที่เราสอดเราจะสอดได้ง่ายนะคะ ต่อมาเราจะมาเริ่มลงมือพับกันเลย โดยที่เรานะคะจะพับให้ริบบิ้นเหลื่อมกัน ประมาณนี้นะคะ ความยาวที่พับก็จะวัดจากปลายตรงนี้ถึงปลายตรงนี้ ให้ได้เท่ากับหนึ่งนิ้วพอดีนะคะ เสร็จแล้วใช้มือซ้ายของเรากดปลายเอาไว้แล้วมือขวาก็กดตรงกลางอีกฝั่งหนึ่งให้เป็นรอยพับไว้นะคะ แบบนี้เลย แล้วทีนี้เราพลิกกลับด้านริบบิ้นขึ้นมา เราจะเอาริบบิ้นเส้นยาวขึ้นมาไว้ด้านบนแบบนี้นะคะ แล้วทีนี้ก็จะนำริบบิ้นมาขึ้นฐาน โดยที่เราจะแยกเอาเส้นที่หนึ่งออกมา ตั้งไว้แบบนี้เลยนะคะ จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ แล้วก็เอาเส้นที่สองมาคล้องเข้าไป เส้นที่หนึ่ง เอาเส้นที่สามนะคะ จับมาแบบนี้แล้วก็สอดเข้าไปในรูที่หนึ่งตรงนี้ โดยที่เราจะสอดให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนแบบนี้เลยนะคะ เราก็จับกลางออก ล้วงเอาเส้นที่สองเข้ามา แล้วทีนี้ก็ดันจัดริบบิ้นของเราให้กระชับเลย ก็จะได้สามเหลี่ยมนะคะ นูนขึ้นแบบนี้ ทีนี้นะคะเราก็จะมาแยกริบบิ้นให้เป็นหกเส้น เริ่มจากคู่ด้านล่างก่อนเลย พับขึ้นไปด้านบน ด้านบนนะคะ ก็พับลงมาด้านล่าง ด้านขวามือ เส้นนี้ก็จับโค้ง แล้วก็สอดล็อกเข้าไปในรูตรงนี้ นี่นะคะ แล้วก็ดึง ดึงให้กระชับเลย ทีนี้ก็กดให้เป็นรอยพับไว้ทั้งสามด้านนะคะ ถ้าเราเป็นมือใหม่ที่เพิ่งหัดทำก็สามารถใช้เป็นเทปใสนำมาแปะรอบด้านบนตรงนี้ไว้ได้นะคะ ต่อมาเราจะทำให้เป็นทรงกลม เราก็จะเริ่มจาก หยิบเอาริบบิ้นเส้นไหนก่อนก็ได้ขึ้นมาหนึ่งเส้น ข้างหลังก็จะคีบเอาไว้แบบนี้เลย เส้นนี้ก็มาจับแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาเส้นที่สองขึ้นมาทับเส้นที่หนึ่ง เอาเส้นที่สามทับเส้นที่สอง ทับกันแบบนี้ทั้งหมดสามเส้นนะคะ แล้วก็จะวางเส้นแรกจะเป็นเส้นข้างในสุดเลย เส้นนี้ วางลงแล้วก็เอาเส้นที่สี่ขึ้นมาแทน เสร็จแล้วก็วางเส้นที่สองในสุด เส้นถัดกันมานะคะ วางลง แล้วก็เอาเส้นที่ ห้าขึ้นมาแทน เสร็จแล้วก็วางเส้นที่สามในสุดนะคะ วางลง แล้วก็เอาเส้นที่หกนะคะ ขึ้นมาแทน ตรงนี้ก็จะมีสามเส้นเหมือนตอนที่เราเริ่มเลย ส่วนด้านหลังนะคะ ก็จะได้แบบนี้ จะไม่มีริบบิ้นที่ต้องหยิบขึ้นแล้ว ต่อมาเราจะมาสอดล็อกริบบิ้นกันนะคะ ก็จะเริ่มจาก เส้นแรกด้านในสุดนะคะ เส้นนี้ วางลง แล้วก็เอาเส้นที่สอง ดึงถอยมาข้างหลังแบบนี้นะคะ เราก็สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง ข้างกันกับเส้นแรกที่เราวางลงเลยนะคะ จะเป็นแบบนี้ แล้วก็เอาเส้นที่สามจับโค้งเลยนะคะ แล้วก็สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เบี่ยงออกมารูที่สองแบบนี้ แล้วก็ดึง แล้วก็ดันจัดริบบิ้นของเราให้กระชับนะคะ หรือว่าจะดึงวนทีละเส้นแบบนี้ก็ได้นะคะ นี่ดึงแบบนี้เลย เส้นที่บิดอยู่ก็ต้องบิดคืนทรงด้วยนะคะ นี่ก็จะได้ประมาณนี้ แล้วทีนี้ให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมาด้านนี้เลย เราจะทำการพาดข้ามริบบิ้นสองเส้นนะคะ เริ่มจาก เส้นไหนก่อนก็ได้จับขึ้นมานะคะ แล้วก็นับข้ามไปหนึ่ง สอง แล้วก็ วางลง แล้วก็วนจากทางด้านซ้ายนะคะ นับไปหนึ่ง สอง แล้วก็วางลง นี่นะคะ อันนี้ก็นับไปหนึ่ง สอง ก็วางลง อันนี้ก็ข้ามสองมาเลย พอมาถึงตรงนี้นะคะ เราก็จะนำเหรียญใส่เข้าไปในขั้นตอน แล้วทีนี้นะคะ เราก็จะเหลือริบบิ้นเส้นตั้งสองเส้นแบบนี้นะคะ เราจะเอาเส้นด้านบนจับโค้งแบบนี้เลย นี่นะคะ เราก็สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง ข้างกันกับเส้นสุดท้ายที่เราวางตรงนี้เลยนะคะ เราก็ดึง แล้วก็เอาเส้นที่สองเส้นนี้จับโค้งแล้วก็สอดรูที่หนึ่งเบี่ยงออกมารูที่สองแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึง ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะแล้วทีนี้ให้เราพลิก กลับด้านขึ้นมาเลยเราจะดึงจัดในด้านนี้นะคะด้านนี้จะทำให้เราดึงจัดได้กระชับกว่าด้านเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ดึงวนแบบนี้ทีละเส้นเลย นี่นะคะพอกระชับแบบนี้แล้วเราก็จะเอาริบบิ้นเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะจับโค้งแล้วก็สอด ข้ามสองเส้น นี่นะคะหนึ่ง สองตรงนี้เราก็ดึง แล้วก็เอาเส้นที่สองวนจากทางด้านขวา ก็จับโค้งแล้วก็สอด ข้ามสองเส้น หนึ่ง สองหรือว่าจะสังเกตง่ายๆนะคะก็คือสอดไปตามแนวริบบิ้นเส้นเดิมของเขาเลยนะคะ เราก็จะสอดแบบนี้เหมือนกันให้ครบทั้งหกเส้นเลย พอครบแล้วเราก็ไล่ดึงจัดอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าเมื่อกี้ที่เราสอดก็อาจจะทำให้ริบบิ้นของเราเลื่อนตามทำให้ตัวชิ้นงานของเราไม่กระชับนะคะ นี่กระชับแบบนี้แล้วเราก็พลิกกลับด้านขึ้นมาเลยด้านนี้เราก็จะมาทำให้เป็น ทรงดอกกุหลาบตูมก็จะเอาเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะจับโค้งลักษณะนี้เลย นี่นะคะเอามาอีกครั้งหนึ่งนะคะก็จับริบบิ้น โค้งลงแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดด้านหน้าของเส้นที่เราทำแบบนี้เลย นี่นะคะตรงกันนะคะปลายก็จะโผล่ออกมาด้านข้างแบบนี้แล้วเราก็ดึง ถ้าเราจะมองไม่เห็นนะถ้าเราดึงแน่น ต่อมาเส้นที่สองก็จับโค้งเหมือนกันแบบนี้นะคะ แล้วก็สอด ด้านหน้าของเส้นที่เราทำเหมือนเดิมนะคะ นี่ ปลายก็จะโผล่ออกมาด้านข้างตรงนี้เลย แล้วก็ดึงแล้วก็เอากลีบนี้สวมเข้าไปกลีบแรกด้วยนะคะ ต่อมาเส้นที่สามก็จับโค้งแล้วก็สอดด้านหน้า นี่นะคะแบบนี้ นี่นะคะปลายริบบิ้นจะเรียงเส้นกันมาเรื่อยๆนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็สวมเข้าไปในกลีบด้วยนะคะ นี่แบบนี้นะคะ แล้วก็จะทำแบบนี้เหมือนกันเลยให้ครบทั้ง หกเส้นในขั้นตอนนี้นะคะ ทีนี้เราก็จัดแต่งนะคะ นี่ให้ลงล็อกแบบนี้นะคะ นี่ก็จะได้ลักษณะแบบนี้เลย ทีนี้เราก็ไล่ดึงจัดทีละเส้นนะคะ ค่อยๆดึง เรียงเส้นกันไปแบบนี้นะคะ อย่าดึงแน่นทีเดียวนะคะ เพราะว่าจะทำให้ริบบิ้นของเรายับยุยี่ได้นะคะ แล้วก็ดึงแบบนี้วนไป ดึงให้แน่นกระชับเลยนะคะ นี่แบบนี้เลย นี่กระชับดีแล้วนะคะ แบบนี้ ก็จะได้รูปทรงดอกกุหลาบตูมแล้ว ต่อมาเราก็จะมาทำปลายริบบิ้นที่เหลือนะคะ ให้เราดึงริบบิ้นขึ้นไปด้านบนแบบนี้ แล้วก็โค้งปลายกลับลงมาด้านล่าง แล้วก็สอดเข้าไปในรูด้านหน้าแบบนี้นะคะ จะมีรูให้เราสอดอยู่ เราก็จะสอดให้ปลายริบบิ้นโผล่ออกมาข้างล่างแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึง ดึงให้กระชับนะคะ แล้วก็กดให้เป็นรอยพับไว้แบบนี้เลย ต่อมาเส้นที่สองก็ดึงขึ้นไปด้านบน แล้วก็โค้งปลายลงมาด้านล่าง แล้วก็สอด นี่นะคะ หน้าเส้นของเขา แบบนี้นะคะ นี่ แบบนี้เลย ปลายก็จะโผล่ออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงให้กระชับ แล้วก็กดให้เป็นรอยนะคะ ทำเหมือนกันนะคะ ในขั้นตอนนี้ให้ครบทั้งหกเส้นเหมือนเดิม เสร็จแล้วนะคะกลีบที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้ ทีนี้เราก็จะสอดปลายริบบิ้นนะคะ กลับขึ้นไปด้านบน จับโค้งขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็สอด ด้านหน้าแบบนี้เลย ปลายก็จะโผล่ออกมาด้านข้างนะคะ ตรงนี้เราก็ดึง ดึงให้กระชับเลย นี่นะคะ ก็จะได้กลีบประมาณนี้ แล้วก็เส้นที่สองสอดกลับขึ้นไปด้านบนเหมือนเดิม ปลายริบบิ้นจะเรียงเส้นกันมาเรื่อยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึง แบบนี้นะคะ ทำให้ครบหกเส้น ในขั้นตอนนี้นะคะ เสร็จแล้วข้างล่างก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อมาเราจะมาทำกลีบรอบด้านข้างนะคะ โดยที่เรานะคะจะใช้เป็นกรรไกร มาสอดนำร่องไปก่อนนะคะ สอดเข้าไปในกลีบตรงนี้เลย นี่นะคะ เราจะสอดให้ทะลุออกมา นี่นะคะ ด้านล่างตรงนี้เลย แบบนี้นะคะจะทำให้เราสอดริบบิ้นได้ง่ายขึ้นนะคะ เพราะว่าในการสอดในขั้นตอนนี้จะทำให้เราสอดยากมากๆนะคะ เราต้องใช้วิธีนี้ช่วย นี่นะคะ ถ้าใครมีแหนบก็สามารถใช้แหนบช่วยก็ได้นะคะ ระหว่างที่เราดึงปลายริบบิ้น นี่นะคะ ทำแบบนี้เหมือนกัน ให้ครบทั้งหกเส้นเลย นี่นะคะ พอครบแล้วเราก็จะมาเริ่มทำกลีบนะคะ ก็จะ เส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ จับปลายโค้งไปทางด้านขวา แล้วก็โค้งลงด้านล่าง แล้วก็สอดลงไปในกลีบตรงนี้ นี่นะคะ ตาม รอยกรรไกรที่เราสอดเมื่อกี้เลย นี่นะคะ ปลายก็จะโผล่ออกมาข้างล่างตรงนี้นะคะ นี่สอดออกมายากมากๆเลย เพราะว่าเราใช้ริบบิ้นสามเส้นในการทำนะคะ ถ้าเรามีแหนบก็สามารถใช้แหนบนะคะ เข้าไปดึงในนี้ได้ ต้องใช้ความพยายามนิดนึงนะคะ จะเย็นๆนะคะในขั้นตอนนี้ แล้วก็ดึง แบบนี้นะคะ ก็จะแต่ง ถ้าเราทำจริงก็อาจจะไม่ยากขนาดนี้นะคะ แต่ว่าทำให้ดูอาจจะ ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะคะ นี่ ต่อมาเส้นที่สองก็เหมือนกัน ก็จับโค้ง แล้วก็สอดเข้าไปในกลีบ นี่นะคะ เส้นที่สามก็ทำเหมือนกันเลย ก็จะทำแบบนี้นะคะ ให้ครบหกเส้น เสร็จแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้ว เราก็จะจัดแต่งกลีบนะคะ ให้สวยงามเท่ากันดีนะคะ แล้วก็ดึงปลายแบบนี้เลย เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาดึงจัดแต่ง กลีบให้เท่ากันนะคะสำหรับลายนี้ก็อยากให้ลองทำตามกันดูนะคะ ก็อาจจะ ทำจริงไม่ได้ยากเหมือน ที่แก้วทำให้ดูนะคะ เพราะว่าแก้วทำให้ดูก็ห่วงมุมกล้องด้วยนะคะ ก็อาจจะทำเก้ๆกลางๆนิดนึงนะคะ จัดแต่งสวยงามเท่ากันดีแล้วแบบนี้นะคะ เราก็จะพลิกกลับด้านขึ้นมาแล้วก็จะมาตัด ก่อนที่เราจะสอดเก็บนะคะ ก็ตัดปลายให้เท่ากับทรงกลมด้านล่างนะคะ ตัดแบบนี้นะคะ นี่ ตัดออกไปให้หมดทั้งหกเส้น ทีนี้นะคะเราก็จะสอดเก็บขึ้นไปตามแนวเส้นแบบนี้ นี่นะคะ แบบนี้เลย สอดขึ้นไป สอดให้กระชับเลยนะคะ นี่แบบนี้ ทำให้ครบหกเส้นเหมือนเดิม ในแต่ละขั้นตอนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วข้างหลังก็จะได้แบบนี้นะคะ นี่ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้เลยสำหรับลายนี้ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมไปลองทำตามกันดูนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ แล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย